นักเรียนคะวันนี้ครูจะให้นักเรียนมานำเสนอนะคะ การทำกระถางอะไรลูก กระถางกระดาษรักโลกที่เราทำอันนี้ใช่ไหมคะเราทำสำเร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครูจะให้เรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะว่าเริ่มต้นเนี่ยเราทำยังไงนะคะวัตถุประสงค์มีเพื่ออะไรวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะวิธีการทำยังไงนะคะ แล้วก็สุดท้ายได้ผลผลิตเป็นยังไงโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราเชิญกลุ่มที่หนึ่งก่อนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ไหน อ่ะเดี๋ยวเชิญกลุ่มหนึ่งมานั่งห้องเลยค่ะปรบมือลูก อ่าโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอ กระถางกระดาษรักโลก
วัตถุประสงค์
เพื่อนำกระดาษเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์
สอง เพื่อฝึกทำวิชาโครงงาน PBL สามเพื่อได้ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านน้ำมวบที่สวยงาม
วัสดุอุปกรณ์ กระดาษเหลือใช้
คืนให้ยุ่ยแล้วนำมาบีบ
สองฟองปูน
สามน้
สี่ถังผสม วิธีการทำ
นำกระดาษเหลือใช้ที่แช่น้ำ มาชั่งหนึ่งร้อยกรัม น้ำชั่งหนึ่งร้อยกรัม
แล้วนำน้ำมาผสมในกระดาษ
นำปูนมาชั่งหนึ่งร้อยกรัม แล้วเทผสม
แล้วนำขยำให้เข้ากับ นำไปใส่พิมพ์ขึ้นรูป
และนำไปตากแดด
จนได้กระถางกระดาษรักโลก นำตากแดดและชั่งทุกวันเพื่อให้ได้น้ำหนักที่คงที่ เอาไปตากแดดสิบวันจนได้น้ำหนักที่คงที่
เมื่อแห้งสนิทนำไปทาสีตกแต่ง
จนได้กระถางลักษณะสวยงามแบบนี้
ประโยชน์
ที่ได้รับจากการ
ทำโครงงาน PBL
หนึ่ง
ได้กระถางกระดาษรักโลกที่เกิดประโยชน์
สอง สามารถ
ฝึกเรียนทักษะอาชีพได้
สามารถต่อยอดนำกระดาษเหลือใช้ไปทำเป็นตะกร้าสานได้
สามารถทำ
โครงงาน PBL ได้
เย้